เว้าหยังฟังบ่รู้เรื่องเด้อภาษาหยังเจ้า
โธ่ บ่บ่กลัวมันเป็นแค่รถมึงซื่อๆดอกเอาดีๆรถมึงนี่มันดีมันอยู่คนขับดอก
โอ้ โอ้ ฝีมือล้วนๆตัวนี้ ผู้อื่นเกมกันชิบหายวายวอดครับรถผมน่ะ
แม่นบ่ ห้าสองแปด อันไหนวันนี้ไอ้แบดก็คุมตึกทั้งตึกเลยนี่หว่าอืม
อ้ายหวัดดีครับ
<coughs> ได้ถุงละ จักถุงล่ะน้องเอ้ย
ฮะ
จักถุงล่ะ
หลายถุงแล้ว หลายถุงเติบอยู่มื้อนี้นะ
ป๊าดโถพอละมั้งแบ่งกันแบ่งกันแหน่เว้ย
โอ้ บ่แหล้ว
โอ้ยสิเอาผู้เดียวติ
หลายปากหลายท้องเด้
โอ้เอาไปเลี้ยงไผเอ้ามีลูกมีเมียล่ะซั่นบ่
บ่มีลูกมีแม่
อ๋อมีแม่เลี้ยงแม่นำอ๋อ
โดย โดยโดย เลี้ยงแม่นำ
โอ๊ยโดยนี่มันลาวไม่ใช่เหรอใช่ไหม
โดย ลาว โดย ลาวครับ
ป๊าดน่ารักนะแบบภาษาลาวเลยอะน่ารักอันนี้แย่งได้ไหมเนี่ยแย่งได้ไหมเนี่ย
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เด้อ
เอาเลยอ้าย โดยภาษาลาวอ้าย
แม่นมันคือภาษาลาวรู้อยู่แต่ว่าอ้ายน่ะอ้ายน่ะคนอีสาน
พอดีพอดี พอดีบ้านติดชายแดนน่ะ
โอ้คือกัน
ไอ้ทางนี้คนเหนือ เหนืออุดร
หนองคายบ่
โดย หนองคาย วัยรุ่นเวียงจันทน์น่ะ
ป๊าดเออเวียงจันทน์อีหลีตั่วทางนั้นอ้ายอยู่นู่นตั่วลุ่มนู่น
ลาวใต้บ่
อุบลพู้น
ปากเซไป
แม่นแม่นอุบลอุบลแม่นปากเซพู้นล่ะอืมฮ้วยตำรวจมันคือบ่มา
โอ้ไทปากเซบ่นี่ เอ้
โตคือสำบายแท้วะเอ้า
ย สบายตั่วตึกนี้น่ะ เขารู้ว่าเป็นผมเขาบ่มาดอกอ้าย
ป๊า
ส่ำนั้นล่ะ
ดยิ่งใหญ่ปานนั้นตั่ว
โดย เขาคร้านไล่เดะ เขาปวดหัวปวดหัวอยู่เดะช่วงนี้น่ะ
โอ้โฮ โอ้
พาเขาวนแบบซอยจุกอยู่
โหด พู้นน่ะโอ๊ยขอเชิญชมแหน่นะเว้ยจักรอบหือ
ไปนั่งไปนำกันไป
โหดปานใดเอาเอาไปดิไปไปไปอ้ายบ่มีลูกคือกันล่ะตอนนี้
มีมีนี่นั่งกับข้อยนี่ไป ไปไปเก็บรถอ้าย
ไป โอเคโอเคอันเบิ่งแหน่โหดปานใดเว้ยเนี่ยขี้แข้วอยู่บ่วะ
โอ้ ขี้แข้วว่าซั้นติ
แม่นๆโอ๊ย ม่วนบ่ม่วนบ่ <laughs> ปุ่มปุ่มซับ มันบ่มีซับเด้อ้าย เอ้า ไปล่ะไปล่ะไปเบิ่งล่ะ เอ้า รถกล่องจั่งซี้นี่บ่คือหนีตำรวจได้ดีคักแท้วะ
เอ้ยแป๊บแป๊บ ยาทุบเรียบร้อย
โอ๊ยเอ้า ชิบหายแล้วอ้ายขอโทษบ่ได้ตั้งใจเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สอ
ไอ้ลากว่าให้ไล่แท่งจุดมาข้านไปไหม
โอ๊ย
ว่าแม่นหยังดอก
จั่งซั้นก็มีบ่ อ้ายคือหาแต่รูปแท้วะ โตคือขี้คร้านไป อ้ายมีตรงนี้แหม อ๋อ เลยไปละ
โอ้ยบ่ยากนี่ละตึกปูนผมเบาเบิดสองสองตึกเลย
เลยละเลยละ แม่นบ่ ตะกี้เห็น
เต๋ยตัวแม่นตัว
เห็นอิหยังเกาะ
ไอ้ยตึกเดียวตึกเดียวว่าผิดตึกเดียวตึกใหญ่อย่างเดียวสิบกองนะเบาเบิดเลย
อ๋ออ๋อ น่ะ มันคือแรงแท้วะเฮ้ย
แฮงหยังบ่แฮ
ไผจูนให้นี่
งธรรมดา
บ่แรงว่าซั้น ร้องบ่แรง
บ่แฮง
แม่งสองสามเทื่อพู้นน่ะ สองสี่ศูนย์ล่ะ
โอ้รถอ้ายมันล้อใหญ่โพดมันยิงง่ายปาน
พู้นน่ะรู้นำ
ปานถ้วยข้าวหมาพู้นนะรถอ้ายน่ะ
รู้นำ พู้นน่ะ รู้นำ อยู่ที่คนขับน้องเอ๋ย
โอ้
มันอยู่ที่คนขับ
ผมเจอ โอ้ผมเจออ้ายผมแบบ
<laughs>
แบบปากลูบปากเลยอะแบบว่าอืมนิ่มๆไหม
โอ้ มึงเว้าคือแท้ว่ะ ไปเป็นตำรวจไป ไป อีกจักรอบไป
โอ้กระตับเลยเราตัวไทยแลนด์น่ะเคสปล้นร้านน่ะยิ่งเอายิ่งเอาอยู่
<laughs> โอเค โอเคบ่เถียงบ่เถียง
ได้การอยู่ได้การอยู่
มันถือว่าโตมีฝีมือซื่อๆดอก
โอ้ยผู้อื่นเขาก็โตไทยแลนด์ว่าซั่นติ
แต่ว่าผู้อื่นเขาว่าแบบกากแรงเดะ Thailand นี่แบบว่าขับบ่ได้แรงอะนะ
โอ้คักก็กากขี้กาก
อ้าว บักห่านี่แหม มึงคือว่าลูกกูจั่งซี้
อ๋อโทษโทษโทษอ้ายแล้วขอโดย
โอ๊ย อือ ย่ำตีนเอาจักบาดแม่นบ่ แฮ่งเซอยู่เนี่ย จักเบาะมันก็ร่วงนะ อือ โหดแท้ล่ะ
สิมวยบ่ล่ะอ้ายมวยบ่มวยบ่
โอ้โฮ
มวยบ่ล่ะมวยบ่ล่ะ
ท่าวางมวยพู้นน่ะ
บ่บ่หมายถึงมวยผมนะมวยผมนะมวยผมนะ
โอ้ มวยผมติ
มวยผมนะมวยผมนะ
อาๆ
อ่า มวยผมไปนะผมมันรกนะนี่นี่นี่
โอเค
บอกแล้วว่าเบาเบิด
ๆ ยอดอีหลีว่ะ บ่มาเลยว่ะตำรวจ คือสิคักแท้วะฮึ
บอกละฟรีอีสปอร์ต
อีหลีนี่เขารู้ว่าเป็นตัวเขาบ่มาบ่
นี่ แมนเขารู้เป็นผมเด้
อุ๊ย กูบ่ค่อยอยากเชื่อปานใดเว้ย
ขานมันไล่
พู้นน่ะ
โอ้อีหลี
ปานนั้นเลยวะ
เขารู้ว่าเขารู้ว่ารูปผมเด้ ผมจก ผมจกตึกนี้อยู่ผู้เดียวเด้
อะอะโต โตจกมานี่คือเกม เกมบ่ จักรอบ
มื้อนี้บ่
เออ
มื้อนี้เกมอีกแล้ว ลืมซ่อมรถน่ะ รถพัง <laughs> โง่เองนี่ล่ะอ้าย บ่มีหยังดอก
สุดยอดอีหลีวะ ป๊าดโธ่ สิคักแท้วะ หือ
อ้ายเฮ็ดรูปหลุดเป็นบ่ไอ้ตรงบ่อนไอ้ตัวซอยตัว L น่ะ
ชดแอล แม่นแม่นแต่ว่าหลุดไปล่ะ อ้ายเกมเด้
เออ นั่นล่ะผมล่ะจกเอง
กูว่าแล้ว ห่านี่ กูว่าผู้ใด แม่งรูปกูรูปกูหายเบิด โอ๊ย เงียบแท้วะ เอ้า กูย้านได้ไปบอกตำรวจอยู่
โอ้ เดี๋ยวนะ ผมจกเขาก็บ่มาแล้ว เขารู้ว่าผมจกนะ ยกเว้นผู้เดียวล่ะไอ้ซักนะ
อืม
ไอ้ซักผู้เดียวเลย
แข้วหลายวะ ขี้แข้วหลาย อะ โตเคยขับ GTB แล้วบ่
โอ้ย เคยขับแล้ว
โตว่าจั่งใด คันนี้หรือว่า
แพงซื่อซื่อรถน่ะ
แรงซื่อซื่อแต่ว่าบ่ได้ส่ำ ส่ำคันนี้บ่
อือ บ่ คันนี้ดีกว่า มันก็แล้วแต่คนล่ะ ข้อยบ่เหินเดะ ย้านความสูง
โอ้เล่น โอ้โฮ แล้วย้านความสูงออกมา เอ้า ย้านความสูงคือขับ
เด้
คือขับตามโจรได้ เอ้า
เอ้า ก็
ตอนเป็นตำรวจ
มันก็จำใจแหม ก็หลับตาข้างหนึ่งเอา
อ๋อมันมีเกราะนำติ
เออผมหลับตาขับเดะน่ะ ไล่อ้ายน่ะ ผมหลับ หลับตาขับเดะน่ะ
ป๊าด แม่งเอ๊ย มึงท้ากู เอ้า มึงเก่ง มึงเก่ง อะ มึงตีกูโลดซะ แม่งเก่งโพดเว้ย คำพูดอยู่เทิงฟ้าพู้นล่ะกูว่า ขอเบิ่งแหน่ฝีมือน่ะ ขอเบิ่งแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็กรูปแป๊บ
มีอยู่บ่
นี่ อ๋อ ดีตัว L นะ ที่อ้ายเฮ็ดหลุดนะ
<chuckles>
นั่นละ หลุดกล่องเดียวหนึ่งตั่ว ถูกไล่ไว้อีกกล่องหนึ่งนะ
เอ้า
เออ เจริญ
กูทุบอิหยังอีกน้อแม่งนี่ มันก็แตกบัดนี้
บ่มีให้ทุบแล้วนะ มีแต่เศษแล้วนะ
<chuckles> คันแข้วผู้ขับบ่วะ
โอ้ คันเก่าเก่าตั่ว ยากตรงใดวะ
<chuckles> มึงเว้าจั่งซี้กูอยากกกหูมึงจักบาดอีกแหล้ว
ก็มาลองเบิ่งตั่ว กกหูน่ะเตะได้บ่ล่ะ
พู้นน่ะพู้นน่ะ
เตะกลิ้งหมุนหมุนคือ
<laughs>
คือ คือตุ๊กตาตุ่นเลยเดะ
โอ๊ย โอ๊ย อิหยังนี่ เอ้า อิหยังนี่ ขับมากะตำอะไรหยังนี่
อ๋อ
โอ๊ยแข้วซื่อละมั้งอันน่ะ
ก็ตำตั่วตำเสาตั่ว อ้อ
นั่นน่ะ น่ะน่ะ
อะ
โอ๊ย กูว่าบ่แม่นแล้ว อันนี้บ่แม่นแล้ว ตำรวจขับบ่ถูกเอง สิจับบ่ได้น่ะ น่ะ น่ะ ดิฟอีกล่ะ
โอ๊ย เอ๊ยเอ๊ยเอ๊ย
โอ๊ยบ่แม่นล่ะ นี่บ่แม่นล่ะ เอ้า
อันนี้ อันนี้ตำป่า เมื่อกี้ตำป่า เมื่อกี้ตำป่า
โอ้ มีตำซั่วอยู่บ่
ตำซั่วก็เสาไฟล่ะ ถ้าเบิ่งทรงอะ
อ๋อ
มีบ่อ้าย
มีมีมี
ไม่มีเออนี่เด้เด้เด้อ๋อ
รูปกูคักๆรูปนี่
อ๋อ ซ่อมรถแป๊บซ่อมรถแป๊บ
โอ้ย่านย่านนะโอ้อาให้ซ้อมให้ซ้อมให้ซ้อม
เว้ย
อู้แต่แต่ว่า
ก็ต้องรอบคอบแหน่แหมก็บ่แม่นว่าเก่งแล้วสิประมาทเดะเก่งแล้วคนเก่งคือคนที่ต้องรอบคอบนำเดะอ้ายบ่แม่นว่าสิเก่งแล้วแบบบ่ซ่อมบ่ซงบ่ซ่อมเดะเกมโง่โง่มาอีกเดะบ่เอา
อ๋อแม่นบ่แม่นบ่ อา โอเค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 ถือว่าตัวมีประสบการณ์
เสียชื่อเสียงเลยเอ้ยเขาเรียกเขาเรียกประสบการณ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟท้ายแป๊บหนึ่งออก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 
ปานนั้นเลยบ่ โตคือบ่ถีบเอาเอา
ถีบมันบ่แตกมันแข็งมันสิบาดตีน
ฟาดไป โอ้โตบ่ใส่รองเท้าเนาะมันก็บาดตั่วเนาะเว้ย
โอ้
เซฟซุอย่างอีหลีเนาะโอ้มันเกี่ยวดอกไฟถงไฟท้ายน่ะอีหลี
จบแล้ว เกี่ยวตั่วบ่เกี่ยวสิได้กินติ
จดจดจดรูปนำเด้ออ้ายบ่จดแล้วเด้อเอ้าคันว่าโตขับเก่งแรงน่ะจั่งใดมันก็หลุดแม่นบ่ถ้าหลุดมันก็คือหลุด
มันก็มันก็เขาเอิ้นว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
เขาเรียกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการขับมันก็เราก็มีทริกมีเทคนิคตั่ว
โอเคโอเคโอเคเอาเอาเอาว่าไปเอาขอเบิ่งแค่ฝีมือพอแม่งแต่ตำรวจก็บ่มาเลยว่ะ
มีบ่อ้ายมีบ่ไปไปไป
ไปไสเบิดวะ
ในกระเป๋าน่ะพกหยังมานะ
ใส่ปูนตั่วเนาะเว้ย
ไปใส่ปูนไปโอเคๆเออนี่นี่แล้วก็อันนี้นี่เจ้าเฮ็ดหลุดนี่ข้อยจำได้เลยข้อยรู้เวลาเจ้าดอก
แม่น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 
เพราะว่าข้อยจดไว้
อืมเอาภาคพร้อมก็เลี้ยวดีแท้วะ
อยู่ที่คนขับจั่งว่า
จะตำเขาแล้วนะโอ้บักห่า
โอ้บ่ตำดอกบ่ตำ
มันหน่วงอะทำไมมันหน่วง
โอ้หัวจะเต็มหัวจะเต็มหัวจะเต็ม
อ้าวซื้อบ่ได้บ่
โอ้บ่มีเงินจนบ่นี่หรือจั่งใด
เอาไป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 เปิดกระเป๋าแหน่
เอาหยังบ่เอา
อ้าว ใส่ว่าบ่มีเงินบัก
บ่บ่เพราะว่าอ้ายบ่มีเงินผมน่ะมีอยู่แล้วมีหลายแล้ว
โอ้โฮมึงนี่คักอีหลีเนาะกูย้านอยู่
ก็บ่ปานใดอะก็บ่ปานใด
กูย้านอยู่ย้านได้ออกแก๊งมาตีมึงอยู่เอาอีหลีนะ
บ่ต้องออกดอกถอดชุดมาตีโลดไปหือโอ้เว้าหลายนะเว้าซื่อซื่อบ่ตีนี่
<chuckles> อ้าว มันผิดทางไง จักแก้วสองแก้วบ่
สามหมดแล้วหัวสิเต็มแล้วนี่เกือบระเบิดเมื่อกี้นี่
โอเคๆพอล่ะแก้วเดียวก็พอเว้ย
บ่ส่ำว่าผมเป็นไอ้ตันอยู่นี่ผมใส่กกหูจักบาทเลยเดะให้เกียรติอ้ายผมเดะผมคอสเพลย์เลาอยู่
<chuckles> โอ้โฮ มึงให้เกียรติอ้ายตัดบ่ให้เกียรติกูเลยแม่ง
ให้เกียรติอยู่เกียรติลอลิงนะ
<chuckles> มันก็ใช่โพดอันนั้นนะไอ้นั่นรถหยังวะมันก็เสียงดังจังสันวะ
ได้ได้ได้รถใดรถใดรถใดไหนไหน
นั่นเด้เด้เด้
อ๋อ
พุ่น
รถยนต์รถยนต์
อ่ามึงกูญาติอยู่อีดีเนี่ยอะตอนเนี้ยอดได้ใจจะไปได้ตีนเนี่ยเนี่ยเอา มึงมาเซ่ดิกูต่อยไปแล้วนะ
เอ้าก็ถามว่ารถหยังก็ตอบว่ารถยนต์มันผิดตรงไหน
โอ้ปัก กูเครียดว่ะแม่งเอ้ย
เครียดหยังไอ้เครียดหยังไอ้เครียดหยังไอ้มีปัญหาหยังปรึกษาผมได้เด้
มามาผิดละมั้งกูอ่ะ กู อ่ะกูย่างกลับละกูย่างกลับละเนี่ยกูย่างกลับละ
โว้ยยังเอ้ยยังกลับก็ยังกลับตัวโชคดีเจอกันไปละ
กูว่ากูไม่ ปวดหลังกูไอ้จักบาทบักฮานี่
เอ้ยสิตายเลือดเหลือหน่อย
ไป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  เศร้าแขวเลยล่ะ
โอ้เปิดเลย เปิดละ
อยากเบิ่งฝีมือมากกว่า
โอ้ฝีมือมันมีอยู่แล้วบ่มีผมบ่ได้มาดอกอ้ายส่ำนั้นล่ะ อย่าหาว่าขิงเด้
อืม
แต่ผมก็ขิงแหล้วเมื่อกี้นะ
ใครไปเอามึงมาอยู่เนี่ย
จักคือกัน
เออ
ผมก็นึกสภาพอยู่มีผู้ใดอยากได้อยู่วะ
<laughs>
โอ้โหแฮงโพดโอ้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 
แม่งโคตรเวอร์เลยสามสองบ้าปะเนี่ย
บ่ได้บ้าอ้ายน่ะบ้าบ่มาว่าผมบ้านะเจ้านั่นล่ะบ้านะ
โอ้มันคือแห้งโพดปะนั่น บ้ามันแห้งโพดอันนี้เอ้ามึงมากตัวนั้นมึงมากตัวนี้เห็นอย่างเอา
บ่บ่ได้ก็บอกว่าผมมักไว้ซื่อๆมาตรงนี้ตัว
โอ้ยบอกอืม
หลูมันอยู่นี่สิ
มากหา
มากก็บ่ต้องเป็นต้องไปต้องมากซื่อๆก็มากบ่ได้หวะ
บิดามารดาบอกอยู่นี่โอ้ย เอาปูนมาเก็บได้นี่ หมักแบดกูมีสามเด้อ
เอ้าสามกับสามเจ้าเจ้าเห็นสองตี้
กูหมายถึงว่าคันเกมมากกูถือสามกล่องเด้
ย่านติเจ้าย่านบ่โอ้บ่ไว้ใจน้องได้นี่จังซี่นะ
ก็บ่หูเว้ยเอาก็ยังบ่เคยเห็นถือไรจักเทื่อนี่เอา
เจ้าบ่ไว้ใจข้อยบ่ส่ำนั้นล่ะ ส่ำนั้นล่ะเจ้าบ่ไว้ใจข้อยส่ำนั้นล่ะ
นั่นมาล่ะมึงบัดนี้ เอาแล้ว
โอ้คนย้านวะ
ก็ คันมึงบ่รอดกูขุมตามึงจักบาทเด้เอา เอาเขา
มาโลดไป
เอาเขาบ่มาบ่
เออโอ้ย้านเกินเหตุ
เอามึงก็หูเขาบ่มาอะไร
เป็นตุเป็นตะ
เอ้า มึงก็หูเขาบ่มา
โอ้ผมระดับใดละอ้ายฟังเสียงก็รู้ตั่วเขาสิมาบ่มานะ
โหมึงเทพดีนะ
เห็นบ่เขารู้ว่าเป็นผมออร่าผมเขาก็บ่มาแล้วขับผ่าน
เขาติดซื่อๆเขาติดไล่ผู้อื่นเนี่ยเนี่ยน่ะน่ะมึง
เขาบ่มาดอกเห็นบ่เห็นบ่
ถึกล่ะ
เห็นเขารู้ว่าเป็นผมเขาก็บ่มา
ไอ้แม่งเอ้ยกูอยากให้มึงถึกไล่จักเทื่อแต่ว่า มึงเก็บมานะ
โอ้บ่เกมดอกคนอย่างผมน่ะอ้าย เกมมันเป็นเรื่องของคนอ่อนส่ำนั้นล่ะ
เออกูทาเบิ่ง <laughs>
อย่าทุบกระจก รถเพิ่งซ่อม
<laughs> กูแล่นนี่ให้ก็ได้เอาขอโทษ ต้องไปซ่อมตอนไหนวะ
เอ้า โอ้ย ความจำสั้นแน่น้อเฒ่าแล้วก็จั่งซี้เนาะเจ้านี่
เอ้า เอาอีเดียวเอาซ่อมซ่อมตอนไหนวะ กูจำได้ว่ากูทุบ้ไปแตกสองรอบ
ซ่อมไปแล ว ซ่อมบ่อนอันนั้นเดะ บ่อนใดวะ แต่ แต่ซ่อมแล้วหั้นล่ะ
มันใดอ่ะอ่ะ น่ะเห็นบ่ตัวยังจำบ่ได้เอาไม่ซ่อมตอนไหน
บ่แม่นผม ซ่อมไปแล้วผมจำได้ไง
ไม่เห็นบ่วะอ๋อไอ้ข้างเทิงนั่นเด้ไอ้ตรง
เออ
แถวตัว L นะ
เออซอยตัว L นั่นแหละ
จำมาจำมา
บ่อนนั้นล่ะ
โอเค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 แต่ว่ากระจกหน้ากับหลังก็แตกคือกันเด้
บ่แตกเดะผมเห็นนะ บ่แตก กระจกบ่แตก
เนี่ยด้านหน้าบ่แตกด้านหลังแตก
บ่แตก ผมด้านหลังก็บ่แตก
โอเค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 กูไปเถียงมึงดอกแม่งเก่งเหลือเกิน
แต่ข้อยว่านะ มีอย่างอย่างหนึ่งล่ะสิแตก เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ล่ะ
<laughs> กูก็ย่านอยู่ <laughs> กูย่านอยู่คือกันตอนเนี้ย
เอาของใส่ซองเลยละกัน
<laughs>
โอ้มีคนมาห้ามว่าบ่ซั้นนี่
อืม
แตกแล้วนี่นี่อันนี้ถ้าเมื่อกี้นี่คือแบบแค่ข้อยหายใจเจ้าก็ล้มแล้วเดะเมื่อกี้น่ะ
เออ โอ้โหมึงเก่งกว่านั้นติ
ก็ได้การอยู่
โอ้โหแม่งหายใจซื้อกูก็ตายว่ะสัส
ไปไปไป
วันนี้มึงก็หนึ่งต่อยี่สิบก็ได้มั้งคือนี่เอา
โอ้ อย่าพลาดเถอะถ้าซั้นน่ะ
มึงทำได้ขนาด
อย่าเลย
มึงเฮ็ดได้ขนาดนั้นนะกูว่า
เวอร์โพดอะดิ
อ๋อ
อ้าย
อันนี้คือเก็บไว้อยู่มาใส่มาใส่เต็ม
เออเก็บไว้เขาเรียกน่ะ
อ่า ห่วยตำรวจคือเสียล่ะอ่ะอ่ะจบล่ะจบล่ะเนี่ย
เอ้ยบ่บ่บ่มันเป็นท่า
โอ้
เขาเอิ้นหล่อ เขาเอิ้นหล่อ
ย
หล่อแบบดิจิตอลดิจิตอลน่ะอ้าย
อีหยังเนาะ โอ้ยบ่แม่นละมั้งนั่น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 เออ
แน่ โอ้
เอามาละมาละเอาเข้ามาละเอาเอา
เจ้านั่นน่ะมันหนักขวา มันหนักขวายังวะ
มาละเอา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 
มันหนักขวา
เศร้าแขวก่อนครับก่อนน่ะรถอ่ะ
เออ บ่บ่บ่ มันเป็นเรื่องของเด็กน้อยไหม วัยรุ่นกดเอ็นไหม
คนน่ะ คักอีหลีเนาะมึงนี่นะ
ก็ได้การอยู่ส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยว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 
นั่นตำจบล่ะอันนี้ก็จบล่ะจบล่ะ
เฮ้ย ไผมันเอาถังขยะไว้นี่บ่บ่มี
กูว่าบ่แม่นล่ะเอาเอาเอาพุ่นน่ะเอาตำสะตำซ้ายเบิดล่ะ
โอ้ เดี๋ยว หลุด หลุด
ห่วยเว้าไปล่ะ
โอ้
เอาอีหยังวะเอา กูว่าบ่แม่นล่ะตำรวจงงเองอันนี้ตำรวจเมาซื่อๆ
โอ
บ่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 นับบ่นับเอาไหมเอาไหมเอาไหม
้อา เอาบ่นับก็ได้ไป
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา
ถือว่าออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ เขาเอิ้นออเดิร์ฟไป
โอเคโอเคโอเค แต่จิโตก็ตามหลายคือกันเด้เอ้า แต่ว่าคันเจอแบบตึงๆก็ มีสิทธิ์อยู่
มันหนักขวา ว่ามันหนักอ้าย อ้ายถ่วง
<laughs> แม่ง <laughs> มากูเป็นตัวทวงอีกเอา
บ่ล่ะก็บ่ได้ว่าอ้ายเป็นตัวถ่วงเดะแต่ก็แค่ว่ามันหนักขวาผมก็บ่ได้ว่าอ้ายผมก็บ่ได้ว่าด่าอ้ายว่าอ้ายเป็นตัวถ่วงเป็นตัวความเจริญหยังจั่งซั้นเดะ
อุ้ย โอ้โหแม่งขยายความให้กูได้
เลาเว้าหยังฟังบ่รู้เรื่องเมื่อกี้นะ
อันนี้รูปรูปโตไปเลยบ่
ฮะ
รูปโตไปเลยบ่เนี่ย
บ่อันนี้สุ่มมาคิดว่ามันน่าจะมี
โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาขั้นเดิมไป ไอ้บักรอขาวๆอ่ะ กูว่าแมนบ่โอ้ดอด มาสองขั้น
ดอดว่ะ ดอดกัดดอดกับชิบหายละอ้ายมัดแต่ง
โอ้ยมันสิย่านอีหยังขันเก่งอีเหลียวตำรวจครับเขาบอกว่าเขาเก่งมากแบบขับมาไม่เกมเลยคนเนี้ยผมเลยมาขอดูเขาหน่อย
โอ้ ได้นั่นนั่นหาเรื่องอีกละอย่า
เอ้าก็มึง
ได้
ไปฟังเด้อคุณตำรวจ
บอก มึงบอกอีหลี
เราเว้าเราเว้าซั่นละนาย
เม
มึง
นายนาย
มสุด
บอกแมนบอเอา
นายอย่าไปเชื่อเด้อ
เดี๋ยวเมมสุดแบรด
มึง สุดท้ายเอาเอาเลยครับเอาเลยครับคุณแบดเนี่ยแบดแบดมันบอกว่ามันแบบไม่เกมเลยวันเนี้ยมันบอก
โอเคเคสั่นผมขอเมมสุด
บอกขับยังไงก็รอดอ่ะ
เฮ้ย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 
บอกหลับตาข้างเดียวขับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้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 เบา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 ตาแดงก่ำแล้วน่ะตาแดงก่ำแล้วน่ะ
<laughs> มึงโดนแน่ มึง วันนี้มึงถึงแน่เอา มาละมึงมาละมึงมาละเอาเลยเอาตำรวจกูอีหยังวะ
ถือดอกสั้นๆล่ะเอ๊ะ เลยซ้ำนั่นตัว ซ้ำนั่นล่ะ
เอา มาไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่เชี่ยนี่
หลังมึงหลังมึงหลังมึง <laughs> เอาเอาไปใส่ละ
อะ เดี๋ยว
เอาเอามามาหนึ่งคันเอาแต่บักบักดอนเอาไปใส่วะ
เอา ห่าหนีแม่งหนีแล้วก็ยังมาเจออีกอยู่
<laughs> โอ้ยเอาเอาเรียบร้อยหนึ่งอย่างบอ
บ่โดนบ่โดนบ่โดนเดี๋ยวเราบ่ยิงใช่ไหม
น้อย แม่ง ถือนะวะนั่นเองนั่นเองว่าแตกดักอยู่นะมาละมาละ
มาก็มาตัว
ตาแดงกำมาละ
บ่ได้อันญาตนี่ล่ะ อ๋อถังขยะห่านี่
โอ้ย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 เอาเอาปึ้ง แม่งคือมาถือกว่ะ
ปึ้งมันหนังสือเจ้าไปว่าหยังปึ้งหนังสือน่ะ
กูมาถึงเสียงเสียงยางแตก
อ๋อแล้วเจ้าเอิ้นหนังสือหาสิแตกหยังปึ้งว่าซั่นติ
เอา <laughs> โอ้ยเอารุดว่ะเอามารุดไปรุดมาอยู่มาอยู่ อ๋อกูนั่งนะมึงกูสีหักเลยนะนี่ คือเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่ด้วย
หากตัวมีถุงอยู่ทางขวามือกระจกเอาตัว
เห็นปะ มาละมาละมึงบันนี้ทางตรงมึงบ่รอดแท้มึงบันนี้เอา
ไผเขาทางตรงกันเลี้ยวตัว
โอ้ย กูนะกูนะกูนะเอาเอาสร้อยตันกูนะ
ตัวซอยตันบ่นี่บ่ตัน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 ซอยบ่ตัน
โอ้ยตำรวจตำรวจหมุนติ๋วเลยว่ะตะกี้ โอ้พวกกัน้นี่แม่งละละสร้อยพูนะพูนะตำรวจยังงงอยู่
โอ ส่ำนั้นล่ะก็บ่เท่าใดหั้นน่ะ บ่ปานใดบ่ปานใด
ไอ้ เรียบร้อย ตำรวจเสียไปแล้ว
เว้าหยังฟังบ่รู้เรื่องเด้อภาษาหยังเจ้า
โธ่ บอบอกลัวมันเป็นแค่รถมึงซื่อๆหรอกไอ้เดีย รถมึงนี่มันดีมันอยู่คนขับหรอก
โอ้ โอ้ฝีมือล้วนๆตัวนี้ผู้อื่นเกมกันชิบหายวายวอดขับรถผมน่ะ
แม่นบ่
ซ่อมก่อนเชี่ย
เอ้ยเดี๋ยวอ่ะกองซ่อมให้ด้วย
ได้บ่เป็นปัญหาบ่มีปัญหา
บ่บ่บ่มันนั่งฟรีเกิน เปิดเลยนะกระเป๋ามันสิปิดหาที่แตกบ่
เอ้า
โอ้ย
แล้วเจ้าสิเปิดกระเป๋าไว้หาสิแตกหยังมันมี story น่ะฝึกให้มันเป็นนิสัยตั่ว
เอาไผสิมาเฮ็ดหยังมึงเอา โอ้ยมันบ่มีไผมาเฮ็ดหยังมึงดอกเว้ย
ก็บ่ให้ผู้ใดมายัด ตั่ว เอ้าถ้าเขามายัดของผมก็โดนช่วยเหลือเดะ เจ้านี่บ่รักสุแลเด้
เอามาเปิดเปิดเปิดอ่ะเปิดแน่เปิดแน่เอาเปิดแน่
เออเปิดแป๊บนึงอะเปิดละอะ
ไปเอาไปเอาไป
โอ้ให้มาตั้งสิบอัน
ปิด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  โอ้ยไอเด็ดปูน
อิ่มละมื้อนี้สบาย
สบายอย่างนี้มาแย่งปูนโตได้เนี่ย คันถึกจับด้วยไอ้จ่ายให้เด้อ
โอ้ โอ้น่ะถูกจับโอ้สั่นผมปล่อยจับตัวซั่นน่ะ
โอ้ยบักห่านี่มันก็บ่แม่นดอกเว้ย
เออมีคนใจบ่อั้นเนาะ
โอ้ยมันก็บ่แม่นดอกเว้ยอันนั้นน่ะ
สิหนีเห็นเมื่อเฮ็ดหยังล่ะ
มันก็สิเอาให้ได้ตัวเนาะ
เอ้าเจ้าเว้าเองแหม
หมอมันก็ต้องสิเอาให้ได้ตัวเว้ย
เอ้าเพราะเจ้าว่าเจ้าจ่ายให้เขาก็สบายใจตั่วปูนฟรีเราถูกได้ก็ต้องดีตั่ว
ห่วย หมอมันก็อันเจียวให้ก็ มันก็ต้องพยายามเนี่ยเว้ยน้องเอ้ยเอาให้มันรอดตัวเราหาเงินน่ะ
เอ้าก็เอ้าก็พยายามหาลูกดิบ่พยายามแล้วหวา
โอ้ยบักอันนี้เว้ย เอาแนวเอาแนวเนี่ย อยากได้สักอีกจัก เท่าไหร่ได้บ่สักสิบกล่องได้บ่
โอ้
สบายไปอันนั้นสบายไป
ขี้เล็บขี้ตีนอ้าย
โอ้โห มึงเก่งมึงเก่งเอามึงเก่งอีเหลียว แม่ง แต่ว่าเพิ่งแค่รอบเดียวนะเมื่อกี้นะ
สอดไทยวะเบื่อ ซุมไทยสอดลาวลาวสอดไทยนี่
เว้าอีสานบ่ท่องมึงเข้าใจบ่กูเว้าอีสานบ่ท่อง
โอ้เว้าบ่ถ่องว่าซั้นติ
กูอยู่ในเมือง อันนี้กูฝึกเอาเองเด้อนี่
โอ้ซุมคนเมืองเอ้ย
โอ้ยน้อ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่